สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆทั่วโลกมาฝากเพื่อนๆครับหลังจากทีมชาติไทยของเรานะครับก็ได้พ่ายแพ้กับบราซิลไป สามต่อศูนย์ นะถึงแม้ว่าทีมชาติไทยจะพ่ายแพ้นะครับแต่คอมเมนต์ของแฟนทั่วโลกเนี่ยแฮปปี้มากๆครับกับผลงานของทีมชาติไทยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆบราซิลครับพวกเขาชื่นชมทีมชาติไทยอย่างมากนะในการที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เล่นได้กับทีมชาติบราซิลเนี่ยสูสีกันมากๆทำให้แฟนๆบราซิลเขาแฮปปี้มากๆครับรวมถึงเราจะมาพูดถึงน้องไก่วิมลรัตน์ด้วยครับเพื่อนๆเปิดสถิติในเกมเมื่อวานนี้ครับว่าเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่น้องไก่คนเดียวเนาะรวมถึงคนอื่นๆด้วยนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันด้วยในคลิปวันนี้นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยของเราก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยเกมล่าสุดเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยของเราก็ได้พ่ายแพ้กับบราซิลไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่แฟนๆอย่างเราเลยครับแฮปปี้มากๆเพื่อนๆเพราะว่าทีมชาติไทยของเราเล่นได้ดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมรับนะครับการจังหวะการเล่นบอลสูตรจังหวะการเข้าทำนะครับทีมชาติไทยสู้บราซิลได้สนุกจริงๆครับเพื่อนๆทีนี้ครับเราไปดูสถิติในเรื่องรายบุคคลกันสักนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของบุ๋มบิ๋มนะครับชัชชุออนโมกศรีนะครับเพื่อนๆทำไปถึง สิบสี่ คะแนนนะครับแล้วตามมาด้วยทางด้านของหัตถยาบำรุงสุขนะครับทำไป สิบ คะแนนครับอัชราภรคงยศครับทำไป หก นะครับน้องไก่ทำไป หก นะครับตามมาด้วยทางด้านของโมเมนะครับธนัชชาสุขสดทำไป สี่ นะครับหนูบีมมีพิชยากกรำทำไป สาม นะครับแล้วก็เป็นวิภวีสีทองทำไป สอง และพรพันธ์เกิดปาดครับทำไป หนึ่ง แต้มนะครับส่วนในเรื่องของการโจมตีครับต้องบอกว่าบุ๋มบิ๋มนะครับทำไป สิบเอ็ด แต้มนะครับเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีก็คือ สามสิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหัตถยาบำรุงสุขครับตามมาที่ หก แต้มนะครับ หกสิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัชราพรคงยศครับหนูเพียวครับ หก แต้ม ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและน้องไก่วิมลรัตน์ครับเพื่อนๆ ห้า แต้ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหบอกได้เลยว่าคะแนนณตรงนี้ของน้องไก่เนี่ยผลงานดีมากๆครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยมาเจาะลึกสักนิดนึงครับโอ๊กมองว่าน้องไก่นะครับถึงเวลาแล้วครับเพื่อนๆในการสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าน้องไก่นะครับก็จะเป็นคน support นะบรรดาทางด้านของเตยบรรดาทางด้านของแนนนะครับแต่โอ๊กเชื่อว่าตอนนี้ครับน้องไก่เป็นโอกาสที่ดีมากๆครับที่ทางทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะดันน้องไก่นะครับขึ้นมาเล่นเป็นตัวหลักร่วมนะอาจจะไม่ใช่แบบทดแทนเตยกับแนนเลยนะทีนี้นะครับแต่ว่าเป็นตัวหลักร่วมเล่นกันสามคนได้อย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่บทบาทก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคน support นะแต่ว่าตอนนี้น้องไก่ถึงเวลาแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าเปอร์เซ็นต์นะครับการตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชัดเจนเลยว่าน้องไก่ทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับซึ่งทีมชาติไทยของเราครับโอ๊กเชื่อว่าน่าจะมีการส่งน้องไก่ลงเล่นในระยะยาวอย่างแน่นอนครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นจังหวะวิธีการโจมตี แอดแอบเห็นน้องไก่คือแบบว่าในร่างน้องไก่เนี่ยคล้ายๆกับปลื้มจิตนะแต่อาจก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียวหรอกเพื่อนๆน้องไก่ก็มีสไตล์ของตัวเองนะครับพี่หน่องก็มีสไตล์ของตัวเองแต่โอ๊คเชื่อว่าน้องไก่วิมลรัตน์ครับมีของอย่างแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเข้าทำจังหวะการสะบัดข้อมือตีนะครับ speed tempo ความไวเนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วปีนี้น้องไก่ไวขึ้นอย่างชัดเจนครับเพื่อนๆในอนาคตเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าจะขึ้นมาเป็นตัวหลักร่วมกับทางแนนกับเตยอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเกมใหญ่ๆกับบราซิลนะถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของสถิติแอดเก็บมาให้เป็นน้ำจิ้มก็แล้วกันนะครับทีนี้เราไปดูในเรื่องของคอมเมนต์กันสักนิดนึงครับว่าแฟนๆทั่วโลกแฟนๆบราซิลเนี่ยจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งก็จะหนักไปทางแฟนๆบราซิลนะครับโดยคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าฉันเป็นคนบราซิลฉันรักคนไทยคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มาจากบราซิลเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยรักทีมชาติไทยมากๆเลยนะจากบราซิลและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกประมาณว่าพวกฉันเนี่ยรักคุณมากๆทีมชาติไทยเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ Amazing เสมอนะจากตุรกีและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมที่ดีฉัน support พวกคุณพวกเราบราซิลจะเชียร์พวกคุณตลอดอ่า feeling ประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากบราซิลนะครับเขาบอกว่านักวิจารณ์บางคนเนี่ยบอกว่าทีมชาติไทยอ่อนแอแต่ผมไม่เห็นด้วยการเล่นที่ยอดเยี่ยมการทำงานหนักทุกเซตทำจนเต็มที่หมายถึงทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำจนเต็มที่ทุกเซตนะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยพวกคุณทำได้อย่างยอดเยี่ยมอันนี้ก็มาจากทางด้านของบราซิลนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆในเกมเกมนี้บราซิลและทีมชาติไทยเนี่ยทำกันได้ดีจริงๆอันนี้ก็มาจากบราซิลนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับก็ยังคงมาจากบราซิลครับเขาบอกว่าบราซิลเนี่ยรักไทยแลนด์นะ feeling ประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเป็นของแฟนๆญี่ปุ่นนะครับเขาบอกประมาณว่ายินดีด้วยกับ top สี่ของบราซิลนะก็คือเข้าในรอบสี่นะครับและเขาก็บอกว่าฉันรู้สึกดีเช่นเดียวกันนะที่ทีมชาติไทยทำได้ดีในวันนี้นะมันเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมทั้งในเรื่องของการเล่นเกมรับการโจมตีที่ดีและการบล็อกที่มากมายมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากบราซิลครับเขาบอกว่าบราซิลรักไทยแลนด์และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าบราซิลรักประเทศไทยอันนี้มาจากบราซิลนะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันรักพวกคุณประเทศไทยมาจากบราซิลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปก็ยังมาจากบราซิลครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆฉันคิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำได้ดีต่อสู้กับพวกเราได้ดีมากๆจากบราซิลและคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากฟิลิปปินส์ครับเขาบอกว่ายินดีด้วยกับบราซิลฉันเป็นคนฟิลิปปินส์แต่ฉันรักพวกคุณประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราบราซิลรักคนไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีพลังแฝงที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากบราซิลครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆพวกคุณทำได้ดีประเทศไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบราซิลเป็นทีมที่ดีจากเม็กซิโก และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากบราซิลนะครับเขาบอกว่าในฐานะที่เป็นแฟนบราซิลเนี่ยฉันคิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเช่นกันแฟนวอลเลย์บอลของพวกเขาเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันฉันคิดว่าผลการแข่งขันจบลงแบบนี้แต่มันสร้างความสุขให้กับคนไทยและแฟนๆบราซิลมากเหลือเกินและคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากบราซิลนะครับเขาบอกว่าสาวๆไทยเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพวกคุณเนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ยังคงมาจากบราซิลครับเขาบอกว่าวันนี้บราซิลเนี่ยเล่นดูเหมือนจะกดดันแต่ว่าสาวไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆฉันคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่มีความสุขจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบราซิลแข็งแกร่งจริงๆจากฟิลิปปินส์และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยแลนด์เนี่ยสู้กับบราซิลด้วยความยากลำบากและแน่นอนเกมนี้เป็นเกมที่ดีสาวๆไทยทำผลงานได้ดีจริงๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆบราซิลแล้วก็แฟนๆทั่วโลกที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหนักไปทางแฟนๆบราซิลนะแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยมองว่าทีมชาติไทยวันนี้ทำผลงานได้ดีนะซึ่งในมุมมองของเขานะครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็จบเกมไปด้วยความสุขของแฟนๆทั้งสองฝั่งจริงๆครับคือต้องบอกว่าแฟนๆบราซิลเนี่ยเวลาเราไปเล่นที่ประเทศบราซิลเนี่ยเขาเชียร์เรานะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นครับเวลาการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยกับบราซิลแล้วยิ่งมาแข่งในบ้านทีมชาติไทยเนี่ยคือในเกมเนี่ยมันดุเดือดแน่นอนเพื่อนๆคือตีกันแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเกมรับเกมรุกมาเต็มแต่พอหลังจบเกมเนี่ยเราจะเห็นว่านักกีฬาไทยกับนักกีฬาบราซิลนะครับก็ไปถ่ายรูปร่วมกันแฟนๆนะครับเพื่อนๆก็คือมีความอบอุ่นต้อนรับทีมชาติบราซิลอบอุ่นมากๆกาบี้ยังรู้สึกเลยครับว่าเนี่ยเหมือนได้เล่นที่บ้านตัวเองนะเพราะฉะนั้นครับมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าจะเป็นในตัวของนักกีฬาทั้งสองทีมก็แฮปปี้นะครับแฟนวอลเลย์บอลนะครับก็เชียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลไม่ว่าจะเป็นไทยก็ต่างเชียร์ซึ่งกันและกันและบรรดาแฟนๆครับทั้งบราซิลเองทั้งไทยเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับเกมเกมนี้มันจึงเป็นเกมที่ดุเดือดโคตรๆในเกมแต่เป็นมิตรภาพที่โคตรอบอุ่นหลังเกมครับแหมมันเป็นอะไรที่ก็เป็นมวลที่มีความรู้สึกแฮปปี้มากๆนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect คุ้มครองครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง หนึ่งพัน บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ หนึ่งพัน บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวิวัฒน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สองศูนย์ เจ็ดพัน ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต